ในนามของวัดป่าโคกดินแดง จัดปฏิบัติธรรมประจำปี เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจต่อการประพฤติธรรม ทั้งพระสงฆ์สามเณรทั้งญาติโยม ได้มีโอกาสเข้ามาเจริญสติ ทางวัดป่าโคกดินแดง โดยคณะสงฆ์สามเณร ญาติโยมได้ร่วมกันแสดงออก ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย แก่พระองค์ท่าน ซึ่งสนามปฏิบัติธรรมของเรานี้เราเน้นปฏิบัติในป่าไม้ที่เราปลูกไว้ที่นี่ ซึ่งเป็นป่ายางนา ป่าพะยูง ป่าต้นตะเคียนทอง ป่าต้นพะยอม ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่เราอาศัยการปลูกมากับมือเรา เพราะพื้นที่บริเวณนี้แต่ก่อนหน้านี้ เป็นป่ามันสำปะหลัง เป็นป่าไม้ยูคา ที่ทางชาวบ้านเจ้าของที่เดิมเขาได้ปลูก เพราะหลังจากคณะผู้มีศรัทธาได้ซื้อถวายโดยเฉพาะคุณแม่มงคลนนทนำ เจ้าของยาโคเทมเปียนโรงงานสมศักดิ์ไพศาลอำเภอบ้านไผ่ เป็นผู้อุบาสิกาที่มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาโดยสร้างวัดป่าโคกดินแดง แล้วก็ซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นหลายแปลง จนตอนนี้ก็วัดก็มีพื้นที่สำหรับที่จะปลูกป่าไม้เยอะ ตารางปฏิบัติธรรมประจำวันที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ ก็คือตี 3:30 ก็จะมีสัญญาณปลุกระฆังปลุกให้ตื่นนอน เพื่อทำสรีระจิต ตี 4ก็จะเข้าทำวัดเช้าร่วมกัน
ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยมีพระภาคเจ้า พระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วเป็นพระอรหันต์
แล้วก็สวดสติปัฏฐานสูตร เสร็จแล้วก็เจริญสติภาวนาร่วมกันไปเงียบๆเพื่อสั่งสมการเจริญสติ เพราะที่นี้เน้นเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ตามแนวทางของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ก็จะเน้นให้ผู้ปฏิบัติได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ก็พอหลังจากที่เราเจริญสติร่วมกันไปสักพักจนมีความพร้อมเรื่องกายเรื่องจิต กายก็ไม่ถูกความง่วง ไม่ถูกความเหนื่อยล้าครอบงำจิตเราก็มีความตั้งมั่น ถูกชำระนิวรณ์ไปแล้วก็จะฟังธรรมเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกัน หลังจากที่ฟังธรรมจบแล้วก็ ในภาคเช้าก็จะมีการถวายกล่าวคำถวายพระราชกุศลแก่ร่วมกันเดินจงกรมรับอรุณในภาคเช้า รอบบริเวณวัดตามแนวป่า จนถึงเวลาประมาณสัก 7 โมง ทางวัดก็จะมีอาหารว่าง ถวายแก่พระสงฆ์สามเณร แล้วก็คณะผู้ปฏิบัติธรรม เป็นข้าวต้ม เป็นผลไม้ เป็นอาหารว่างอ่อนๆ พอหลังจากที่รับอาหารว่างเสร็จแล้วก็จะได้ปล่อยให้ทุกคนได้ทำธุระส่วนตัว สักระยะหนึ่ง พอ 8 โมงเช้า ก็จะรวมกัน ทั้งพระสงฆ์สามเณรก็จะลงสู่ภาคปฏิบัติภาคสนาม ก็จะนำพาหลักการที่เราได้มอบให้ตอนเช้าเป็นแนวทางการปฏิบัติ ก็จะลงสู่ภาคสนาม เข้าทางจงกรม ซึ่งสนามปฏิบัติธรรมของเรานี้เราเน้นปฏิบัติในป่าไม้ที่เราปลูกไว้ที่นี่ ซึ่งเป็นป่ายางนา ป่าพะยูง ป่าต้นตะเคียนทอง ป่าต้นพะยอม ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่เราอาศัยการปลูกมากับมือเรา เพราะพื้นที่บริเวณนี้แต่ก่อนหน้านี้เป็นป่ามันสำปะหลัง
อันนี้ไม่ได้คิดเอา อันนี้แหละของจริง เข้าใจใช่ไหม อย่าไปคิดเอา เอาที่ของมันจริงเลยว่ามันรู้จริงหรือเปล่า
รู้แล้ว
ไอ้ทำอย่างนั้นมันทำด้วยความเคยชิน ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้ประโยชน์ มานั่งทำดูทุกจังหวะนะ ให้มันทำให้ได้ ให้ทุกจังหวะ แล้วเราจะก้าวหน้า
พอได้ที่เสร็จก็ปลูกต้นไม้ลงจนเป็นที่ปฏิบัติธรรม นี่คือพื้นที่สำหรับปฏิบัติธรรมประจำวัน ก็เน้นให้คนเข้าสู่การปฏิบัติ ด้วยอาศัยป่าไม้ร่มไม้ที่เราสร้างมากับมือ แล้วก็ประมาณจนถึงเวลา 11 โมงก็จะรวมกันเพื่อฉันภัตตาหาร ในแต่ละวันก็จะมีคณะเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันมาดูแลงานปฏิบัติธรรมประจำปีด้วยการถวายจตุปัจจัย แล้วก็ฝ่ายแม่ครัวที่มาดูแลทางอาหารก็จะนำปัจจัยของผู้ที่มีศรัทธาประจำวัน ก็จะนำไปแสวงหาวัตถุแล้วก็มาทำอาหารถวายในเวลา 11 โมง พอเสร็จแล้วก็พอฉันภัตตาหารเสร็จประมาณบ่ายโมง ถึงบ่าย 4 โมงเย็นก็จะลงสู่ภาคปฏิบัติในภาคบ่าย แล้วก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมถือเป็นภาระหลัก เป็นหน้าที่หลักของแต่ละคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อจะมีการปฏิบัติโดยเฉพาะ เพราะการปฏิบัติธรรมนี้มันเป็น นั่นเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ปฏิบัตินี้ ได้เข้าถึงผลการปฏิบัติด้วย แล้วการปฏิบัติธรรมนี้ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นการ บูชาอย่างสูง ระหว่างอามิสบูชา กับปฏิปัติบูชาพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าการปฏิบูชานี้ ย่อมมี ผลมีอานิสงส์มาก โดยเฉพาะผู้ที่มุ่งหวังการ สร้างที่พึ่งให้แก่ตน การเจริญสติ ย่อมเป็นทางเลือกย่อมเป็นทางคำตอบอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งครูบาอาจารย์ก่อนหน้านี้ มีหลวงพ่อพระมหาดิเรกพุทธยานโทซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ ถ่ายทอดเรื่องนี้มาพาปฏิบัติมา จนเรามีโอกาสได้มาทำที่หลังจากที่หลวงพ่อได้ ถ่ายทอดเรื่องนี้มาแล้วตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วแต่สิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาฝ่ายพระสงฆ์ที่ยัง รักษาแนวทางอยู่ก็ดำรงแนวทางการปฏิบัติธรรม ที่ท่านได้วางไว้ร่วมกันในนามคณะสงฆ์วัดป่าโคกดินแดงอยู่ที่นี่ ถ้าคนมาปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติหลวงพ่อเคยให้หลักการง่ายๆไว้ว่า จริงจัง ตั้งใจ ถูกต้องแล้วก็ต่อเนื่อง นี่เป็นอุบายธรรมที่หลวงพ่อได้สอนตอนที่ ได้ไปอยู่กับท่านว่าจริงจังตั้งใจถูกต้องต่อเนื่อง นี่เป็นหลักภาวนาที่ไม่เคยลืม นั้น ความถูกต้องความต่อเนื่อง ก็มาจากความต้องเป็นคนจริงจังแล้วก็ตั้งใจ ถ้าปฏิบัติ ปกติแล้ว5 วัน 7 วันมันน่าจะมีผลของการปฏิบัติ เราก็เลยเน้นให้คนได้ปฏิบัติมากๆเยอะๆจนถึง4 โมงเย็นก็เลิกจากการปฏิบัติแล้วก็ให้ทุกคนนี้ได้พัฒนาวัดร่วมกัน พระสงฆ์สามเณรก็ ร่วมกันกวาดลานวัดเช็ดถูอุโบสถจัดที่ทำวัดพอประมาณก็ทุกคนก็ไปทำศีลกิจส่วนตัวอาบน้ำท่า5 โมงก็จะมาร่วมกันเดินจงกรมสาธิต <coughs> เป็นการเดินจงกรมหมู่รอบบริเวณวัด เดินไปตามแนวป่า เดินเพื่อ ทำความรู้สึกตัว ในการเดินแล้วก็ มีพื้นที่ ความเป็นป่าไม้ความเป็นพื้นดินพื้นลูกรังบ้างอะไรบ้าง เพื่อรองรับในการเดินเป็นการผ่อนคลายในภาคบ่าย จนเวลา เดินจงกรมเสร็จก็มารับน้ำปานะ ก็มีญาติโยมทำถวายที่มีความพร้อม พอรับน้ำปานะเสร็จ6 โมงก็จะตีของสัญญาณของ พอของจบก็จะเริ่มทำวัดเย็นตั้งแต่6 โมง เป็นการบังคับเพื่อไม่ให้ อวัยวะ ที่ประกอบไปด้วยกายมันเป็นเครื่องมือของความโกรธ มีปากมันก็จะไม่ด่าคืน มีมือก็จะไม่ใช้มือเพื่อการประหาร มีเท้าก็ไม่ใช้เพื่อจะไป เตะไปถีบอะไร แต่เป็นความ มีทุกอย่างมีเพื่อที่จะ ใช้อย่างอื่นแต่ไม่ใช่เพื่อเป็นการสนองความโกรธ เราก็ใช้สติตัวนี้เป็นตัวบังคับคอยกำหนดรู้มัน พอสติเข้าไปกำหนดรู้ตามที่เป็นจริงก็เริ่มลดอารมณ์พวกนี้ลง สุดท้ายความโกรธก็ลดลงเพราะมันถูกควบคุม นี่คือสิ่งที่เป็นเรียกว่า เราศึกษามาถึงขั้นหนึ่งก็จะเห็นกระบวนการพวกนี้ที่มาจากที่เรา